Because I naughty naughty. Hey, I'm Mister Simple. Because I naughty naughty.
ซีวอนครับ
ครับ
ทีนี้อันเนี้ยซีวอนอาจจะเหนื่อยหน่อย แต่ต้องบอกว่าเอลรอคอยมาก
저는 꿈속에서도 기다렸다니까요. 아, 요즘 아, 너무 안, 나- 너, 너무 안 와.
โอ้
หาเลย
เราจะให้ siwon มอบโปสเตอร์พร้อมลายเซ็นจำนวนทั้งหมด ห้าสิบ ชุดให้กับแฟนๆ
네, 그랬죠.
ถ้าเกิด siwon พร้อมแล้วเชิญsiwon
โอเค
ตรงกลางด้านนู้นเลยคร
중간 으로 가 실까
มาเลยฮะ
ับ
요?
เอาละ
ซึ่งต้องบอกไว้ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับโปสเตอร์ทั้ง ห้าสิบ แผ่นเนี่ยนะฮะsiwon ได้เซ็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยก่อนขึ้นเวที
โอเค เหมือนsiwon มอบปริญญาบัตรให้กับน้องๆ
ใช่
태 국에
ครับ
ครับ
서는
เด
และแล้ววันนี้น้องๆทั้ง ห้าสิบ ท่านก็จบการศึกษานะครับ
เด
กับครอบครัวsiwon นะครับผม
และ
นะครับผม
어,
และแน่นอน
ฮะ
นี่คือการมอบปริญญาบัตรสำเร็จการศึกษาชุดแรกเอล Thailand รุ่นที่หนึ่ง
ครับ
เริ่มได้
คนแรกเชิญครับ
เชิญครับ มาเลยต่อกันเลยต่อกันเลย
I'm walking 높은 언덕 마루 I'm walking 낡은 운동화로 I'm walking 매일 걷겠지. 나는 언제까지 나는 언제까지나 One step 넓은 파란 하늘 One step 멀리 보이는 끝 I'm walking 내일 닿게 돼. 거긴 어디까지 거긴 어디까지까.
สุดท้ายนี่จะมีอะไรพิเศษหรือเปล่า
ไม่มี
ไม่มีอะไรนะครับผมอากอดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้ยนานไปแล้วนานไปแล้วโอ้เฮ้ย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 โอ้โอเคโอเคแม่
พ่อ โอเค เอาล่ะ
เรียกได้ว่าทุกคนก็ได้ finale กันไป
ตอนนี้อีกสี่รางวัลน้องทั้งสี่คน
ครับผม
จะได้ standee ตัวใหญ่ไปเลย
โอ้ และที่สำคัญจะได้พร้อมลายเซ็นสดๆของsiwon บนเวที
เย้
세상에 내 맘대로 안 된다고 화만 내면 안 돼. 그럴 필요 없지.
อ๋อคุณพ่อขานี่ไง
รออยู่นะ
말자. 몸에 좋지 않아.
โอ้
누군지 모르겠지만 참 잘생겼네요.
다음.
เรากำลังจะมีเทคโนโลยีใหม่ของ Acer มาแจกให้น้องครับ
เออ
아, 그거는 저도 약간 욕심이 났던 거였죠. 여러분들 그 전에 어, 이렇게 정말 어, 값도 값이, 값도 값이지만 이렇게 소중한 또 이제 그런 선물을 전해주신 Acer 분들께 박수 한번 부탁드리겠습니다.
เซอร์แอสปาย
ขอบคุณครับ. 그리 고 오늘 여 기 이렇게 섭외하시느라 굉장히 고생 많으셨을 텐데
ขอบคุณครับ
네.
ฮะ
참 관계자의 스태프분들 너무나 감사드린다는 말씀 전하고 싶. 저는 지금 뭐 시간이 없다는 얘기 들을 때마다 너무 아쉬워요 지금.
โอ
아이.
งั้นเราให้ siwon มอบแท็บเล็ตให้น้องก่อน
ครับ
세상에 내 맘대로 안 된다고 화만 내면 안 돼.
นี่คือรางวัลทั้งหมดที่ Acer แล้วก็รวมไปถึง
ครับ
Intel แล้วก็ siwon แจกในวันนี้ แต่อยากจะบอกว่าน้องๆอย่าเพิ่งเสียใจ
ครับ
เพราะความพิเศษสุดท้าย
อยู่ตรงนี้แหละ
อยู่ตรงนี้
สิ่งที่น้องๆต้องทำตอนนี้คือหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วนั่งดูแล้วพูดว่านะโมตัสสะภะคะวะโตขอให้โทรติดด้วยเถิดนะครับผม
และ คนที่จะโทรไปคือ siwon ครับ
Hello?
อุ้ย
You're going upstairs? And stay with me.
เอา โอเค อย่าวางนะ อย่าวาง
What are you doing tonight?
โอ้ยจะเป็นลมจะเป็นลม
<laughs> เดี๋ยว
เขินเขินเขิน
เดี๋ยว
나도 부끄러워. 만약에 이게 연기였으면 이분은 지금 오스카상을 받았었어요.
โอ้โห
เก่งมาก
โอ้หลังจากวันนี้ไปก็เตรียมตัวเดิน red carpet เข้าฮอลลีวูดได้เลยนะหนูนะอ่
Happy New Year!
ดีใจด้วยจริงๆ
า
Because I not it, not it. Hey, I'm Mister Simple.